เทคโนโลยีผลิตน้ำไฮโดรเจน Huerion ได้พัฒนาอัปเกรดกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จนได้รับอนุญาตจากสำนักงานอาหารและยาจากประเทศเกาหลีใต้ ว่าเทคโนโลยีนี้ค่ะเป็นเครื่องมือแพทย์ เพราะได้ผ่านกระบวนการการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมา สิบสอง ปีทีเดียวเลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์วิสาขาผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำไฮโดรเจนค่ะ วันนี้นะคะจะต้องบอกว่าเป็นวันที่พิเศษมากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้จากผู้ผลิตนะคะ อันนี้คือท่านที่เป็นผู้ผลิตเครื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีผลิตน้ำไฮโดรเจน Huerion ของเรานี่เองค่ะ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีที่ผลิตน้ำไฮโดรเจน Huerion นี้นะคะ เป็นนวัตกรรมเดียวนวัตกรรมแรกของโลกเลยนะคะ ที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าค่ะเทคโนโลยีผลิตน้ำไฮโดรเจน Huerion ได้พัฒนาอัปเกรดกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จนได้รับอนุญาตจากสำนักงานอาหารและยาจากประเทศเกาหลีใต้ ว่าเทคโนโลยีนี้ค่ะเป็นเครื่องมือแพทย์ เพราะได้ผ่านกระบวนการการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมา สิบสอง ปีทีเดียวเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเทคโนโลยีเราทำไมถึงเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ เป็นการทดสอบร่วมกับสำนักงานอาหารและยาของประเทศเกาหลีนะคะ ว่าเราจะต้องนำเครื่องนี้นะคะ นวัตกรรมนี้ไปใช้ในโรงพยาบาลเพื่อดูแลผู้ป่วยค่ะ สอง อุปกรณ์ทุกชิ้นจะต้องผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมความปลอดภัยจากสำนักงานอาหารและยาของประเทศเกาหลีใต้ด้วยค่ะ สาม นวัตกรรมเทคโนโลยีผลิตน้ำไฮโดรเจน Huerion นี้นะคะ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า แต่ก็ใช้เทคนิคโดยการเรียงตัวของอิเล็กตรอน ซึ่งระบบเดิมในการผลิตน้ำไฮโดรเจน ก็จะใช้ในระบบไฟฟ้าที่เรียกกันว่าอิเล็กโทรลิซิสในการสร้างไฮโดรเจน แต่อันนี้ค่ะต้องบอกว่าเรายังเป็นหนึ่งเดียวเจ้าเดียวในโลกนะคะ ที่สามารถสร้างไฮโดรเจนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า เป็นเอกสิทธิ์ที่เดียวที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานอาหารและยาของประเทศเกาหลีใต้ ว่าเทคโนโลยีนี้ล่ะค่ะ ที่สามารถที่จะช่วยให้ผู้ป่วยหายป่วยได้หรือเรียกอย่างว่าเป็นเครื่องมือแพทย์นั่นเองนะคะ ในเรื่องของท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานความดันไขมันแม้กระทั่งโรคมะเร็งค่ะ จะต้องได้รับการดื่มน้ำที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ก็คือเครื่องเทคโนโลยีผลิตน้ำไฮโดรเจน Huerion ของเรานี่เองล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ